สวัสดีครับ สวัสดีแม่ย่าพารวยครับ สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้ฮานอยพิเศษ วันอาทิตย์ที่ 29 ครับ เอามาเบิ่งกันครับ ว่างกะเข้าอีก เข้าเบิดเดือนบ่เดือนนี้ มาเบิ่งกันครับ ฮานอยพิเศษครับ วันอาทิตย์ เอาแล้วแล้วบ่นี่
อืม
เอาแล้วแล้วครับ เกือบบ่ทันเพิ่นติซั่น มาเบิ่งกันครับ มันก็มีเลขเกณฑ์มื้อนี้สามแถวคือเก่า ให้มาที่เป้ามาหกโตครับ มาเบิ่งแถวแรกครับ แถวแรกมีสองโตครับ มี 8 5 6 9 ครับ แถวสองกับสองโตคือกัน มี 60 กับ 98 ครับ แถวสามครับ
อืม
แถวสามก็มี 56 ครับ กับ 05
บ่ได้ลง82เลย
อ้าวบ่ได้ลง 82 เพิ่นว่า
นี่มันมี82นี่ขอขีด82
อ้าว ให้อีกตัวหนึ่งครับ 82 ครับ สี่เป่าเป็นเจ็ดโต เจ็ดโตมันมานเด้อครับเด้อ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งก็มีสองโตคือเก่าครับ มี 0 กับ 5 นะ ให้โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนครับ กดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวย คลิปนี้ให้มันหมานสุคนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ